มาพบปะกับท่านอีก วันนี้จะพาท่านมาศึกษาในคำที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าอยู่ได้เพราะกรรม ดีหรือชั่วก็ตาม จะต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้น <coughs> เพราะว่ากรรมนั้นเป็นตัวจำแนกทำให้สัตว์ทั้งหลายนะมีดีหรือไม่ดี ด้วยกรรมนั่นแหละเป็นตัวจำแนก ในเรื่องนี้พระองค์ทรงตรัสไว้ในหนังสือพระไตรปิฎกมากมายเลยเรื่องกรรม นี่ก็สอนวิธีออกจากกรรม หรือที่ภาษาชาวบ้านเรียกว่าแก้กรรมนะ <coughs> ก็มีอะไรกรรมดำมีวิบากดำนะกรรมขาวมีวิบากขาว กรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาว กรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม อันนี้แหละที่เป็นประเด็นอยากให้เรานั่นมาศึกษาว่าทุกวันเนี่ยเราอยู่ได้เพราะกรรม กรรมคืออะไร กรรมก็คือการกระทำนั่นเอง เรากระทำเพราะกรรมแปลว่าการกระทำ กระทำอะไรล่ะ ถ้ากระทำดีอย่างเช่นมีการให้ทาน สมาทานศีล เจริญสมถภาวนา อันนี้เรียกว่าเป็นกรรมที่เป็นส่วนดี ถ้าเป็นกรรมที่ไม่ดีก็เช่นไม่ให้ทาน ไม่มีศีลนะไม่มีเจริญสมถภาวนาเลย มีแต่คิดอาฆาตเบียดเบียน อันนี้เป็นกรรมไม่ดี อันนี้ในเรื่องกรรมไม่ดี ภาษาพุทธเจ้าใช้คำว่ากรรมดำ กรรมดำมีวิบากดำ อย่างเช่น ตั้งแต่ศีลข้อที่หนึ่งฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ ดื่มน้ำเมา เนี่ยในกรรมอันเนี้ย เมื่อเราทำมากทำบ่อยทำไม่ดีเนี่ย ผลของกรรมก็ย่อมส่งผลแก่ผู้กระทำเช่นศีลข้อที่หนึ่งนั้นป้องกันชีวิตใช่ไหมฮะ ถ้าเขาไม่เว้นขาดจากการทำร้ายชีวิต เขาก็จะเป็นผู้มีอายุสั้น ข้อที่สองนี่จะทำให้โภคะที่มีมันเสื่อมไป พูดง่ายๆมีเงินทองได้มันก็หายไปหมดไปอะไรเนี่ย เรียกคนชอบลักชอบขโมยเนี่ยเป็นคนเสื่อมทรัพย์ และข้อที่สามนี่มีศัตรูก่อเวร เพราะว่าการประพฤติผิดในกามนี่ทะเลาะกันวิวาทกันนะ ส่วนข้อที่สี่เนี่ยข้อที่สามนี่ก่อเวรข้อที่สี่นี่ไม่มีใครเชื่อถือที่เรียกว่า ถ้าพูดเท็จเนี่ยไม่ใครไม่เชื่อถือหรอก ไปพูดในที่สมาคมพูดในที่สภาไม่มีใครฟัง เพราะคำพูดของเขาเป็นคำพูดไม่จริงอย่างเงี้ย <coughs> และประการที่ห้าก็คือดื่มน้ำเมา ไม่ว่าจะเป็นเมลัยหรืออื่นเครื่องดื่มอะไรที่ทำให้ขาดสติ นะพระองค์ก็ทรงตรัสว่าโทษอย่างเบาของผู้ดื่มน้ำเมา ปัจจุบันนี้ก็โรคมะเร็งตับโรคตับแข็ง หรือเป็นผีบ้านั่นเอง โทษอย่างเบา แต่ถ้าเขาทำมากๆทำบ่อยๆตายไปก็ตกนรก เป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยอย่างเงี้ย <coughs> ในหลักธรรมอย่างนี้แหละที่พระเจ้าทรงตรัสว่า อยู่ได้เพราะกรรม ถ้าคนหลายคนทำถ้ารู้อย่างนี้จะทำแต่กรรมดี ทำแต่กรรมดีกายนี้เป็นกรรมเก่าเห็นไหม เมื่อจะทำกรรมใหม่ก็ทำด้วยกายนี้นะ ทำด้วยวาจานี้ทำด้วยใจนี้นะ ในส่วนของกายก็แบ่งเป็นสามส่วนส่วนหนึ่งเป็นกาย ส่วนหนึ่งเป็นวาจาเขาเรียกว่าคำพูดหรือปรุงแต่ง ส่วนหนึ่งเป็นใจก็คือเป็นเรื่องธรรมารมณ์ความรู้สึกนึกคิด ในขนาดมี ในส่วนของกายก็แบ่งกันเป็นทั้งสามส่วน พระองค์ทรงจำแนกกรรมทางกายเป็นอย่างนี้นะกรรมทางวาจาเป็นอย่างนี้กรรมทางใจเป็นอย่างนี้นะ อย่างเช่นกรรมทางใจก็คือมีความโลภความคิดพยาบาทความคิดเบียดเบียนอันนี้เป็นกรรมทางใจเลย ความอิจฉาริษยาเนี่ย มันเป็นกรรมทางใจเลย เอากรรมทางวาจาก็พูดเท็จนะ พูดเท็จพูดยุแย่ก็แตกแยกกันเนี่ยเป็นกรรมทางวาจาเลย พูด <coughs> ยุแย่นี่สำคัญมากเลยให้เขาแตกแยกกันไม่ดีผู้เจ้าให้เว้นซะ เว้นจากการพูดเท็จ ยุแย่เขาแตกแยกกันพูดเว้นจากการพูดส่อเสียด คนบางคนชอบพูดส่อเสียดแกแนะแกแหนนะ เว้นจากการพูด <coughs> เพ้อเจ้อเว้นจากการพูดคำหยาบ เมื่อไรก็ตามเราพูดแต่ความจริงพูดแต่ความดี วาจานี่ก็จะเป็นที่รักษาตัวเองด้วย แล้วก็จะเป็นที่เคารพนับถือของคนทั้งหลายด้วย พระองค์ทรงตรัสว่าการที่จะทำให้ตัวเอง ไม่ถูกมารทั้งภายในภายนอกเบียดเบียนเนี่ย ศีลข้อที่สี่เนี่ยสำคัญมากเลย ต้องเป็นคนพูดจริงมีวาจาสัตย์นะ แล้วก็ต่อมากรรมทางกายก็คือฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามไม่ย่อเป็นสาม แค่เว้นขาดจากปาณาติบาตนี่นะฟังส่วนกาย ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามอันนี้แหละเป็นกรรม เขาทำกรรมอะไรนะก็ถ้าทำกรรมไม่ดีก็ไปในส่วนไม่ดี ถ้าทำกรรมดีก็ไปส่วนของความดี นั้นกรรม ซึ่งเป็นคำกลางๆยังไม่ดีไม่ชั่ว แต่เมื่อเอาสิ่งที่ดีที่ชั่วไปใส่ก็เลยว่าเป็นกรรมดีและเป็นกรรมชั่ว อันนี้ได้กล่าวให้ฟังแล้ว <coughs> หลายตอนนะ ฉะนั้นเราอยู่ได้ด้วยเพราะกรรมเนี่ยนะแล้วก็อีกอันหนึ่ง ทำกรรมขาวมี วิบากขาวก็คือ ถ้าเราตั้งใจสมาทานศีลมีทานมีศีล เป็นไปเพื่อสุคติเป็นไปเพื่อโลกสวรรค์องค์ทรงตรัสว่า ทำกรรมขาวมีวิบากขาว กรรมทั้งดำทั้งขาวเรามีวิบากทั้งดำไม่ทั้งดำทั้งขาวก็คือ บางครั้งก็ทำชั่วบ้างบางครั้งก็ทำดีบ้างอย่างเงี้ย อันนี้กรรมทั้งดำทั้งขาว ก็มีวิบากทั้งดำทั้งขาวเหมือนกันนะ กรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมก็คือเดินตามมรรคมีองค์แปด การเจริญอานาปานสตินี่เอง ทำให้พ้นจากกรรมทั้งดำทั้งขาวไปได้ นั่นพูดง่ายๆก็คือ <coughs> ถ้าญาติโยมจะแก้กรรม ก็ เดินตามมรรคมีองค์แปดนี่แหละทำยังไงล่ะ อย่างเช่นพระองค์สอนให้เรามีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก การเจริญมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกชื่อว่าเป็นการแก้กรรม ทำกุศลลาสี กุศลคือนี่ตัวนี้คือกุศล การ เจริญสมถภาวนานั่งสมาธิเป็นการเจริญกุศล อันเราคงเคยได้ยินโอ้ไปให้ทานที่นู่นที่นี่อันนั้นก็เป็นทานแต่ว่า ยังไม่ถึงขั้นกุศลเพราะว่า คนที่ให้ทานก็อย่างฆ่าสัตว์ก็ได้ใช่ไหม มีความโลภความโกรธความหลงก็ได้ให้ทานเนี่ยนะ ยังอยู่หยาบๆอยู่อย่างเงี้ย <coughs> แต่ถ้าจะให้ยิ่งกว่า ทานก็คือการเจริญสมถภาวนา เมื่อเจริญสมถภาวนาได้ดีได้เป็น เขาก็สามารถให้อภัยเป็นทานได้ อันนี้แหละเรียกว่ากรรม <coughs> กรรมเป็นคำกลางๆไม่ดีไม่ชั่ว เมื่อเอาสิ่งชั่วไปใส่ก็เรียกว่ากรรมไม่ดีถ้าเอาสิ่งดีไปใส่ก็เรียกว่าเป็นกรรมดี กรรมมาจากไหนนี่แหละจากกายวาจาใจนี่เอง เมื่อเรารู้อย่างนี้พระเจ้าก็ทรงสอนให้เราสำรวม ใจสำรวมวาจาสำรวมกาย ให้ ยึดหลักอยู่เสมอที่พระเจ้าทรงสอนว่า <coughs> กรรมสอนพระราหุลนะ กรรมอันใดก็ตามเมื่อพิจารณาแล้วเราเล่า กรรมนั้นไม่เบียดเบียนตัวเองด้วยนะ ไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วย ราหุลกรรมนั้นถือควรกระทำ ทำให้มาก แต่กรรมใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจาทางใจ เมื่อกระทำไปแล้วทั้งเบียดเบียนตัวเองด้วยเบียดเบียนผู้อื่นด้วย กรรมนั้นไม่ดีไม่ควรกระทำ อันนี้แหละกรรม นี่แหละอยู่ได้เพราะกรรม และนอกจากนั้นพระองค์ก็ทรงตรัสว่า จะเป็นชาวนาก็เพราะกรรม เป็นพ่อค้าก็เพราะกรรม เป็น <coughs> ศิลปินก็เพราะกรรม เป็นนักแสดงก็เพราะกรรม เป็นพระราชาก็เพราะกรรม เป็นปุโรหิตก็เพราะกรรม เป็นทหารก็เพราะกรรม เป็นนักรบก็เพราะกรรม ไปจนถึงเป็นนักบวชเนี่ยก็เป็นเพราะกรรม เห็นไหมฮะ ฉะนั้นมาจับประเด็นคำว่ากรรมว่ากรรมก็คือการพอใจชอบใจในการที่กระทำ โยมอย่าบอกว่าทำชั่วมันไม่ชอบใจนะมันชอบใจที่จะกระทำความชั่วอย่างเงี้ย เฮ้เป็นความดีแล้วก็ชอบใจพอใจในที่จะทำความดีเห็นไหมฮะ กรรมแท้จริงก็คือ ตัณหานั่นเองคือความชอบ ความรักความพอใจ ความไม่ชอบหรือความไม่พอใจนั่นเอง เห็นไหมฮะ เมื่อไรก็ตามเรามีความรักความชังอยู่ที่ใด นั่นแหละกรรมเกิดแล้ว พระเจ้าทรงสอนว่าอานาปานสติ เมื่อบุคคลใดเจริญแล้วกระทำแล้ว ให้มากให้บ่อยรักก็ไม่รักชังก็ไม่ชัง รักก็ไม่มีชังก็ไม่มีอันนั้นแหละเป็นที่สุดของกรรม นะเป็นกรรมที่ควรเจริญเป็นกรรมที่ควรกระทำให้มาก ในสังคมปัจจุบันเนี่ยวุ่นวายมากเพราะเราขาดศีล และขาดธรรมด้วย ขาดธรรมในฝ่ายที่ดี ทั้งที่ธรรมะมีเยอะมาก ญาติโยมเปิดเข้าไปใน YouTube ฟังเยอะมากแต่โยมก็ต้องดูเลยนะ ธรรมะบางทีมันเป็นธรรมะประยุกต์มากเกินไป พอประยุกต์มากเกินไปบางทีก็ จับเนื้อหาไม่ได้ดี ฉะนั้นโยมต้องเลือกฟัง โอ้เจ้าเอาแบบพระพุทธเจ้าเนี่ยอาตมาว่าชัดนะ ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยเอามาแค่กำมือเดียวเองสอนภิกษุ ไปจับ กำใบประดู่มาหนึ่งกำ ภาษาบาลีเรียกไม้สีสปาเนี่ย <coughs> แล้วก็ถามว่าภิกษุ ระหว่างใบไม้สีสปาในกำมือของเรา กับใบไม้ที่อยู่บนต้นและอยู่ในป่าอย่างไหนมากกว่ากัน หมู่ภิกษุก็กราบทูลว่า อยู่ในกำมือของพระองค์มีน้อยอยู่ในป่าหรืออยู่บนต้นนั้นมากกว่า พระองค์ก็ทรงตรัสว่านี่แหละ เราคัดสรรธรรมะ ดีแล้ว ตรงแล้ว แล้วเอามาบอกพวกเธอขอให้เธอเดินตามที่พระองค์สอนนี่แหละ ทำส่วนอื่นมันก็มีที่เข้ามาแต่มันมากเกินไป พระองค์ทรงตรัสว่ามันไม่ทำให้เป็นที่หลุดพ้นอย่างเงี้ย ก็ทรงสอนว่าเนี่ยเราได้เฉือนอุปมาเหมือนเนื้อ เนื้อสัน เฉือนเอาเอ็นเอาอะไรออกไปหมด เหลือแต่เนื้อลำๆ ธรรมะของเราก็เหมือนกัน เนื้อเหลือแต่ส่วนที่ดีๆ นะ ส่วนที่ไม่ดีพระองค์เฉือนออกหมดแล้ว ชินะทิโลติโก ว่างั้นนะ เฉือนเนื้อไม่ดีออกหมดแล้ว เหลือแต่เนื้อดีๆ อย่างเช่น อานาปานสตินี่นะ เจริญให้มาก เจริญให้บ่อย ทำให้ถึงความหลุดพ้นจากกรรมทั้งหลายทั้งปวง อย่างเงี้ย ก็ขอโมทนากับญาติโยมที่ได้รับชมกัน วันนี้มีแสดงอยู่ในคอมพิวเตอร์ มีอยู่สี่ท่านด้วยกันนะ ก็มีดวงจันทร์ โยมผ่าน โนแก้ว อยู่ที่กำแพงเพชร และก็สุเทพนะ ได้โพสต์ขึ้นมา ขอให้ท่านทั้งหลายเจริญด้วยกรรมที่ดี เราก็จะได้ไปสู่ที่ดี มีสุคติ มีมนุษย์สมบัติ ไม่ต้องรอให้ใครมาส่งเราบอกเราช่วง 3 โมงเย็นที่จะเผาศพ ขอให้ไปเกิดบนสวรรค์ เราทำของเราไว้แล้ว นั่นแหละ เราจะไปนรกไปสวรรค์ ก็อยู่ที่การกระทำในกรรมของเรานั่นแหละ กรรมใดก็ตามถ้าไม่ดี มันจะไปขึ้นสวรรค์ได้ไงนะ กรรมไม่ดีมันก็ลงนรก เหมือนสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัย ถ้าทำกรรมที่ดีมันก็ไปมนุษย์และเทวดา อย่างเงี้ย ไปถึงความหลุดพ้น ถึงความเป็นพระอรหันต์เป็นต้นนะ ขอโมทนา ขอเจริญพร